ตอนนั้นคลอดก่อนกำหนดค่ะ6 เดือนครึ่ง คุณหมอแจ้งว่า ตอนที่คลอดออกมาน้อง 1,200 กรัม น้องต้องอยู่ตู้อบ แต่ว่าอยู่ได้2 วันน้องหยุดหายใจ คุณหมอแจ้งว่าช็อกสถานที่ณตอนนั้นยังไม่สามารถประเมินน้องได้ว่าจะพิการไหม แต่ก็จะช่วยให้น้องฟื้นคืนชีพขึ้นมา คุณหมอบอกน้องเป็น CP ถือว่าครอบครัวเราโชคร้าย แต่เราไม่เข้าใจค่ะว่าความหมาย CP คืออะไร รู้แต่ว่า ต้องดูแลกันต่อไป เส้นเอ็นมันรั้งน้องอยู่ตลอดนะดึงน้องให้ส่วนต่างๆมันบิดเบี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยพอโตขึ้นร่างกายน้องก็เริ่มผิดรูปมากขึ้น อันนี้กำหนดคลอดก็เลยมาแล้วคลอดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยซาวก็น้องไม่ยอมกลับหัวก็เลยผ่าคลอด แล้วคุณหมอเอาใช้เวลาในการ หาควันหาหัวน้อง ปรากฏว่าหัวน้องมาอยู่ข้างบน ก็เลยทำให้ลกที่พันน้องอ่ะพันคอน้องอ่ะ
ทำให้น้องหยุดหายใจ
ค่ะ ก็อยู่ในตู้อบ7 วัน พอน้องจะเข้าอนุบาลใช่ไหมคะ ก็ถึงมารู้คุณครูแจ้งว่าแม่พัฒนาการช้ากับสมาธิสั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งน้องเป็นหอบหืดด้วยค่ะ
และการทานอาหารของน้อง
แรกๆเมื่อก่อนป้อนนะคะเราทำกายภาพ ให้น้องมาตลอดแม่ก็ฝึกให้น้องตักข้าวนะ ตักข้าวอย่างนี้เข้าปากนะ บางทีแรกๆน้องตักไม่ได้แต่ความที่อยากให้ลูกเราตักได้ หันหลังหนีนะน้ำตาก็ร่วงเขาก็อดอะแต่ก็พ่อจะสอนเสมอว่าถ้าเราตายไปอะลูกจะอยู่กับใครเขาต้องกินได้สิอะไรเงี้ยเขาจะต้องช่วยตัวเองได้เขาก็พยายามณทุกวันนี้ตักได้แล้วค่ะ ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าเพราะมันต้องนวดตรงนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะว่า ลิ้นของน้องมันสั้นกล้ามเนื้อของกกลิ้นนะคะมันแข็งต้องคอยนวดก็คอยนวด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 
ฟานปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
20แล้ว
20กิจวัตรประจำวันที่ฟานช่วยเหลือตัวเองหรือทำเองได้นี่ทุกวันทำอะไรได้บ้างครับ
กินข้าวได้กินน้ำได้ จับของ โดยใช้สองมือได้ปกติแล้ว
แล้วที่พูดได้นี่ฟานพูดได้นานหรือยังครับ
พูดได้แต่ ก่อนมัน ไม่ชัดขนาดนี้ มันก็ติดอ่าง
แต่นี้ชัดขึ้นแล้วเยอะเลยเนาะ
แต่ว่า ใช่ครับ
เห็นพ่อแม่เราดูแลเราดีไหมครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่า ดีมากๆเลยครับถ้าไม่มี พ่อกับแม่ผมก็คงจะ อยู่ลำบากเหมือนกัน
อืม แล้ว
ลำบากมากด้วย
เป็นยังไงครับคุณพ่อคุณแม่เราต้อง ช่วยเหลือ พี่ฟานทำอะไรบ้างแล้วทำให้เรารู้สึก
เอา
เกรงใจคุณแม่คุณพ่อ
คือ ท่านทำให้ผมแทบทุกอย่าง ไม่ว่า ผมอยาก ได้อะไรท่าน ก็หามาให้ทุกอย่าง และ ได้ทุกอย่าง ที่อยากได้อะจน บางที ผม ก็ ไม่อยาก จะเอ่ยปากขออะไร บ่อยๆแล้วอะ เพราะว่า รู้ว่า ขอ มันได้แน่นอน แต่ว่า ก็ไม่อยาก จะขอ ท่านบ่อยอะ
เขาก็ไม่สร้างภาระตรงที่ หิวเขาก็จะไม่บอกเขาจะรอคอยอดทนได้ทุกเรื่องอยากได้อะไร เขาก็จะคอยเขาจะถามก่อนเลยว่าพ่อแม่มีตังค์ไหม ถ้าไม่มีไม่ต้องไอ้เรื่องนะลองอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวให้พอก่อน แล้วค่อยมาถามถึงความต้องการของเขา
ตอน น้องตัวเล็กๆเนี่ยคงอุ้มได้สบายๆคุณพ่อก็ยังหนุ่มยังแน่นแต่คือวันเนี้ย40กว่าแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้อง20แล้ว
ครับ
น้ำหนักไม่น้อยเลย
40กว่าแล้วครับ
เป็นยังไงฮะน้ำหนักเขา
น้ำหนักเยอะขึ้นมากครับ
ไหวไหม
ถามว่า จากใจจริงๆเลยก็คือไม่ไหวแต่ความเป็นจริงมันก็ต้องไหวอะครับ
มาถึงวันนี้ก็ 20 ปีกับลูก3 คนมองไว้ข้างหน้าครับ คิดว่าจะพา พวกเขาแล้วก็ภรรยาไปทางทิศทางไหนครับ
ทุกคนหรือว่าผมเองอยากทำให้มันดีที่สุด ส่วนคนพิการเนี่ยน้องเนี่ยอยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดครับและอยู่กับสังคมข้างนอกให้ได้มากที่สุดครับ
สำหรับเราเนี่ย ในวันที่มันท้อที่มันเหนื่อยเนี่ย เราเอา ความคิดอะไรที่มันผลักดันให้ตัวเองออกจากจุดนั้นได้ครับ
ครอบครัวครับ
อืม
เรามีครอบครัวถ้าไม่มีเรา แล้วพวกเขาจะอยู่ยังไง
อืม
มันก็เลยทำให้ต้องไม่มีคำว่าท้อเลยมีแต่คำว่าสู้
อืม
เพราะว่าต้องสู้เพื่อพวกเขามันก็เลยทำให้เราต้องสู้ต่อไปครับ เขาแสดงความรักโดยแบบบางทีเราเหนื่อยๆมาเนี่ยพ่อมากอดเขามันทำให้เราเอ้ยมีกำลังแรงใจขึ้นมาเลยนะครับ
รู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่เหนื่อย
รู้ครับ
เคยเห็นเขาเหนื่อยไหมครับ
เคยครับแต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้
ถ้ามีอะไรอยากจะบอกความในใจกับคุณพ่อคุณแม่ฟ้านอยากจะบอกอะไรกับเขาครับ
อยากจะบอกว่า ฟ้า รักพ่อกับ แม่มากนะ แต่ว่าที่ ไม่ค่อย พูดกันเพราะว่า มันอาจจะ เป็นความ เขินความ ไม่ค่อยพูดกับ พ่อด้วยกับ แม่ด้วยแต่ อยาก ให้ รู้นะ ว่า ฟ้า รักพ่อกับแม่มาก มากๆนะครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา